บางคนเนี่ยอาจจะได้รายได้มาช่วยช่วงโควิดที่เขาตกงานหรืออะไรเงี้ยมีเยอะมากๆที่เกม Axie เนี่ยเข้ามาช่วยได้เพราะว่าวันหนึ่งได้ 500-600 บาทผมว่ามันไม่แย่เลยนะครับ
น่ารักน้อง Axie น่ารักมากคือต้องบอกก่อนเลยคือผมโดนความน่ารักของน้อง Axie ดึงดูดเข้ามาซึ่งหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนผมแต่ว่าพอเห็นความน่ารักของน้องแล้วอดใจไม่ได้ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมันยังใหม่มากๆในประเทศไทยเนี่ยผมก็ search หาข้อมูลตาม YouTube หรือว่าอะไรพวกนี้ครับมันยังมีข้อมูลให้ศึกษาเนี่ยน้อยมากๆพอเรามาเจอปุ๊บเราก็เลื่อนหาดูแล้วก็เจอกับ Axie Infinity ซึ่งตอนนั้นน่ะถ้าเทียบกับในตลาดทั้งหมดที่ผมดูเนี่ยครับมันดูเป็นเกมที่มี gameplay จริงๆเรารู้สึกว่าเกม Play to Earn เนี่ยมันต้องมีความสนุกในการเล่นน่ะมันจะเป็นเกมนึกออกไหมครับเราก็เลือกเป็น Axie Infinity มา
เรามาเปิดช่องว่าเรามาเล่น Axie ให้คนอื่นดูเพราะยังไงเราก็ต้องเล่นทุกวันอยู่แล้วก็คิดซะว่าเรามา stream Axie ให้คนอื่นดูด้วยแล้วก็เป็นการตอบคำถามด้วยมีใครอยากจะมีอะไร channel ผมเนี่ยผมก็ตอบให้เต็มที่อยากให้ช่วยจัดทีมทำทีมอะไรให้ผมก็จัดให้หมดทำให้หมดก็ถือเป็นการช่วยๆกับผู้เล่นใหม่แล้วกันครับให้ผู้เล่นใหม่เขาได้ทีมในราคาที่เหมาะสมแล้วก็ได้พัฒนาฝีมือตัวเองมากขึ้นครับเหตุผลแรกเลยนะครับน่ารักน้อง Axie น่ารักมากคือต้องบอกก่อนเลยคือผมโดนความน่ารักของน้อง Axie ดึงดูดเข้ามาซึ่งหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนผมแต่ว่าพอเห็นความน่ารักของน้องแล้วอดใจไม่ได้ครับก็เลยแบบเล่นเกมนี้แหละน่ารักดีครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าจุดประสงค์หลักของการเข้ามาเล่นเกมตรงนี้ของผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสนุกเท่าไหร่เพราะว่าเราคิดว่าเราอยู่ในคริปโตนะแล้วไอ้นี่มันมาใหม่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นเกมแล้วได้เงินด้วยเหรอมันแปลกมากเลยอย่างเงี้ยครับก็เลยลองดูแล้วกันแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องสนุกขนาดนั้นเพราะว่าก่อนหน้าที่จะลงเนี่ยเราก็คำนวณดูแล้วแหละว่าไปอ่านมาตามกลุ่ม Facebook คนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเขาได้กันประมาณวันละเท่าไหร่เราลง 30,000 นะน่าจะประมาณ2เดือนคืนทุนนะอะไรประมาณนี้ครับ
ก่อนหน้าที่ผมจะเข้าก็มี ยูทูบเบอร์บางท่านเขาก็ได้ทำการลงทุนเกม Axie ไปบ้างแล้วนะครับก็มีหลายๆช่องผมก็ไปตามจากช่องพวกนั้นแหละครับลองศึกษาดูว่าเอ๊ะโมเดลมันเป็นยังไงทำไมเราเล่นแล้วเราถึงจะได้ตังค์ล่ะปกติเราเล่นเกมต้องเสียตังค์ทำไมเกมนี้เราถึงได้ตังค์ก็เริ่มไปศึกษามาครับพอดูได้สักอาทิตย์หนึ่งก็คิดว่าเอ้ยโอเคแหละเราค่อนข้างมั่นใจบวกกับความน่ารักของน้องก็เลยตัดสินใจลงครับ
เกมเนี้ยก็คือมันเล่นแล้วได้เงินด้วยมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแหละเพราะว่าพอเราได้รายได้เนี่ยมันสามารถทำให้เราไปต่อยอดอาจจะไปลงทุนอย่างอื่นหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้รายได้มาช่วยช่วงโควิดที่เขาตกงานหรืออะไรเงี้ยมีเยอะมากๆที่เกม Axie เนี่ยเข้ามาช่วยได้เพราะว่าวันหนึ่งได้ 500-600 บาทผมว่ามันไม่แย่เลยนะครับ
ส่วนข้อเสียก็คือพอมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะมีเรื่องความเครียดตามมานะครับมีหลายๆคนที่เลิกเล่นไปเพราะว่ารู้สึกว่ามันเครียดเกินไปอ่ะบางคนต้องทำงานประจำไปด้วยเล่น Axie ไปด้วยเนี่ยมันส่งผลกระทบหลายอย่างทำให้เขาไม่สามารถทำงานประจำได้ถ้าเขาจะต้องมาแบกรับความเครียดความคาดหวังในการจะต้องชนะในแต่ละเกมขนาดนี้เมื่อเทียบกับรายได้มันทำให้มันกระทบไปหลายๆอย่างหลายคนต้องตัดสินใจเดินออกไปจากจุดนี้
แล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่บนโลกคริปโตซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามีความอันตรายซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันถ้าเราศึกษาได้ไม่ดีพอถ้าเรารักษาความปลอดภัยของสินทรัพย์เราเองอ่ะได้ไม่ดีพออย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสที่จะถูกแฮ็กต่างๆบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันก็อาจจะมีในเรื่องของความผิดพลาดทางเทคนิคต่างๆเช่นที่ผมเคยเจอก็คือเล่นไม่ได้ 5-6 วันเนี่ยอันนี้ก็คือข้อเสียของเขา
คือมันให้โลกใหม่สำหรับผมอะคือผมไม่รู้ว่าในวงการคริปโตจะมีเรื่องเกมที่สามารถ play to earn อย่างนี้ได้ แน่นอนรวมถึงเรื่องทุนทรัพย์ที่เราได้แต่ละเดือนเราคืนทุนมาแล้วหลังจากนี้มันก็เป็นกำไรล้วนๆแล้วเนี่ยมันก็ได้ทั้งสองอย่าง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในการได้มาเริ่มเล่นตัดสินใจกระโดดเข้ามาสู่เกมนี้